สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือน วันนี้อัปเดตข้อมูลข่าวสารข่าวดีมีมาฝากอีกแล้วค่ะ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้กรมการค้าภายในมีหนังสือด่วนที่สุดถึงคณะกรรมการอนุกรรมการบริหารในส่วนของนโยบายบริหารข้าวแห่งชาติหรือว่านบขนะคะ ออกมาประกาศข่าวดีว่าจะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงจากกรมการค้าภายใน หก งวดแรกเลยค่ะคุณผู้ชม ซึ่งจะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวเริ่มทยอยจ่าย ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แน่ชัดข่าวจริงโอนชัวร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ อีกหนึ่งข่าวที่พี่น้องเกษตรกรไม่ควรพลาดก็คือการรอคอยติดตามในการจ่ายเงินโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหรือว่าเงินช่วยเหลือชาวนาไร่ละ หนึ่งพัน บาทหรือว่าค่าเก็บเกี่ยวค่ะคุณผู้ชมจะเริ่มทยอยจ่ายเหมือนกันนะคะตั้งแต่ ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปเหนืออีสานกลางใต้ เจ็ดสิบเจ็ด จังหวัดมีใครได้รับการโอนเงินก่อนบ้างเดี๋ยววันนี้เราไปติดตามข้อมูลข่าวสารกันค่ะแน่นอนค่ะในส่วนของการจ่ายเงินพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวหลายคนลุ้นแล้วก็เกาะติดมาอย่างต่อเนื่องรวมทั้งทางช่อง Essn Zap ด้วยนะคะถือว่าวันนี้เป็นข่าวดีมากๆจะมีการประชุมกำหนดราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโครงการประกันรายได้เกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวซึ่งจะประกาศรวดเดียว หก งวดแรกจ่ายเงิน ยี่สิบสอง พฤศจิกายนนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินเลยค่ะและยืนยันมาล่าสุดนะคะว่าในส่วนของนบขแจ้งข่าวดีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศแล้วและกรมการค้าภายในก็จะมีการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงโอนจริงจ่ายจริงแน่นอนค่ะคุณผู้ชมส่วนอีกหนึ่งโครงการที่ไม่ควรพลาดเลยก็คือการช่วยเหลือค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทค่ะซึ่งจะมีการทยอยจ่ายเหมือนกันนะคะโดยมีการประชุมบอร์ดธกสแล้วก็จะดำเนินการจ่ายเงินให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาผู้ปลูกข้าวทั่วประเทศเลยกว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนค่ะการเดินหน้าจ่ายเงินโครงการประกันรายได้ข้าวปีสี่แล้วก็ค่าเก็บเกี่ยวไร่ละ หนึ่งพัน บาทนั้นจะแบ่งการจ่ายเงินจากทางธนาคารธกสโดยทะเบียนเกษตรกรที่เราขึ้นทะเบียนไว้กับกรมส่งเสริมการเกษตรเหนืออีสานกลางใต้โดยกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะจะมีการส่งรายชื่อทะเบียนเกษตรกรที่ขึ้นไว้กว่า สี่จุดหกแปด ล้านครัวเรือนไปที่ทางธนาคารธกสทางธนาคารธกสสำนักงานใหญ่ค่ะก็จะประมวลผลรายชื่อเกษตรกรทั้งหมดเลยและก็ส่งรายชื่อต่างๆให้กับธกสทุกสาขาในพื้นที่ที่ท่านเป็นลูกค้าหรือว่าแจ้งแปลงปลูกไว้หลังจากนั้นธกสก็จะมีแผนการจ่ายตารางการจ่ายเงินนะคะแล้วก็โอนตรงเข้าบัญชีพี่น้องเกษตรกรชาวนาทั่วประเทศส่วนการจ่ายเงินขึ้นอยู่กับแต่ละธกสแต่ละสาขาว่าจะมีแผนการจ่ายอย่างไรแต่ที่แน่ๆแผนกลางในส่วนของการจ่ายเงินส่วนกลางจะเริ่ม ยี่สิบสอง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นี้ค่ะนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากเลยวันนี้เกาะติดในส่วนของการประกาศราคาเกณฑ์กลางอ้างอิงพรุ่งนี้เกาะติดการจ่ายเงินตารางการจ่ายเงินซึ่งเชื่อว่าทางช่องจะมีตารางการจ่ายเงินมาฝากคุณผู้ชมอย่างแน่นอนนี่คือข้อมูลข่าวสารล่าสุดที่นำมาฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้นะคะสวัสดีค่ะ